สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
โหดเกินไปมุ้ย
วันนี้เราก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยันนะครับ ก็ห่างหายกันไปหลายเวลานะครับ เพราะว่านะ ต้องเราต้องทำงานนะ ทำงานราชงานหลวงนะครับ มีงานเพิ่มเติมก็ต้องทำไว้ก่อนนะครับนะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปมาให้ เอฟ ซี ได้รับชม วันนี้ก็กลับมานะอยู่กันในแอปไทยเชดดูเอลอีกเช่นเคยนะโอ้โห แต้มตรงนี้เขาเปิดมาสามเบี้ยตรงกลางก็กินตัดเข้าไป แล้วแต้มนี้ก็แทงม้าเข้าไปนะครับ อือหือม้ากระเด้งออกไปแล้วนะครับ <laughs> ขึ้นโคนเข้าไป กดขุนเข้าไว้ อ่า เอาโขนเสริมเข้าไปนะครับนะ วันนี้จะดูแต้มแบบโหดๆช่างยันจะบุกได้มันสะใจไหมนะครับ เดี๋ยวคอยรับชมกันต่อไปนะครับนะ แต้มนี้ก็เอาเรือมากด ทีแรกว่ากะว่าจะระเบิดเบี้ยเลย มาบังเรือก็เอาม้าขึ้นไปก่อนเลย มาไป มาเปิดออกมาออกไปก่อนนะครับนะ เอาละในจังหวะ เอาเบี้ยยัดขึ้นไป เขากินเรากินด้วยกวบเข้าไป อ้าวเขาหนีไปแล้ว โอ้หนีไปแล้วแต้มนี้ ก็เอาหมากินโคนกวบเข้าไป เขาก็เอาเบี้ยกินเม็ดเราเข้ามา โอ้โห แต้มนี้ มันชุลมุนนะครับนะเพื่อนๆครับ เกมไวเกมห้านาทีนะครับ เรากินโคนก็ได้ กินเบี้ยไงก็ดี โอ้แต้มนี้กินลูกก็ได้ โอ้มีหลายแต้มเยอะแยะไปหมด พูดไม่ออกบอกไม่ถูกกิน โขนเข้าไปก่อนเลยไอ้กินเบี้ยเข้าไปก่อนเลยครับอ้วกเข้าไป โอ้ ไม่รู้จะกินอะไรนะครับ มันตื่นเต้น เวลามันเดินเหลือเกินเอาจะแทง แทงไม่ได้ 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 เอา เอาโคน โคนโคนลุกเข้าไป เขาหนีลงไปก็เอาโคนยัดลุกเข้าไปอีกนะ ทำให้ต่อเนื่องเข้าไปอีก ไปไหนไปไหนครับ คุณต้องหลบนะครับแต้มนี้คุณหลบเอาโคนกินม้ากวบเข้าไป เอ้า แบบนี้เรือนะครับนะโอ้โหรีบ ไปหน่อยนะครับนะคู่ต่อสู้เอาโคนกินเรือ เอาโคนกินเรือกวบเข้าไปเลยอือหือแล้วก็กินเบี้ยเข้าไปอีก อ๋อจังหวะนี้มาไม่กลัวเสียโคนเหรอครับนะเอาเรือตีลุกเข้าไปอีกปิดนะครับเอาไม่ปิดไม่ปิดกินกวบเข้าไปโอ้โห นะ แต่นี้คู่ต่อสู้มา เอาม้ามาจับเบี้ย เอามาเอาม้าเราไปผูกนะเอาม้าเราเข้าไปผูกอีกตัวหนึ่ง โอ้โหคู่ต่อสู้ นะ เล่นเกมไวน่าจะ เดินไวด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆนะ แพ้ชนะก็คือเป็นเกมหมากรุกนะครับ สนุกสนานไปนะครับอย่าไปซีเรียสมากนะครับนะ ผมแพ้ทุกวันนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เอาเกมแพ้มาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ เอาแต้มนี้เอา แต้มนี้ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวอะไรกันเลย เดินเบี้ยขึ้นมาผมก็ขยับขุนขึ้นไปนะ เอาไปผูกไว้ก่อนแล้วกันนะ ผูกเมียไว้ก่อนแล้วกินมาแล้วก็กินด้วย นะ แล้วเราก็มีจังหวะอ้าวแบบนี้ต่อเรือให้เราแล้วนะครับนะ ต่อเรือให้เราลำนะก็ตีลุกเข้าไป เขากินเรากินลุกเข้าไป ขุนหนีไม่ได้นะครับต้องมาม้าปิดอย่างเดียวม้าปิดก็เอาเรือกินลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกนะครับนะมีหลายๆเกมมามาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ ก็ช่างยันก็เป็นสีดำอีกแล้วนะครับ เจอกับคุณซองอะไรนะซอง ซองโอซาก้าหรืออะไรแบบนี้นะผมก็ไม่เข้าใจนะครับภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงนะครับม้ายงขวาไปอีกแล้วนะครับโอ้โหวันนี้เจอม้ามังกรสลับอีกแล้ว แต้มนี้ก็เอาเรือมากดขุนขยับไป แล้วเราก็ยัดเบี้ยเข้าไปเลยโอ้โหเขากินเรากินด้วย นะเขาแทงม้ากลับสิครับนะครับ ก็ แบบนี้นะครับมันเป็นเขาเรียกอะไรเป็น center อย่างเดียวนะก็ ทำลายจังหวะทำลาย center ของเขาออกไปก่อนนะ แต่นี้ก็ขึ้นโคนยัดเบี้ยเข้าไป เอาคนไปไหน คนไปไหนคนหนีคนตามเข้าไป ปูเบี้ยเข้ามาอีกแล้ว อืมปูเบี้ยแต้มนี้เรากินตัดเข้าไปก่อนเลย เขาใช้ม้ากินอ้าวใช้ม้ากินแบบนี้ก็ผูกอ่าเราต้องผูกไว้นะใช้คนผูก แต้มนี้ ก็เขาเสริมเบี้ยเข้ามานะครับ กะว่าจะเอาเม็ดไปแทงม้าดีไหม ไม่แทงม้า ม้าก็กลับเอาเม็ดเลยขึ้นไป อืม ไม่ดีอะเอาเบี้ยดีกว่านะครับโจมตีหน้าบ้านหน้าขุนเขาดีกว่านะครับโอ้โหเขาขุนเอาเรือมากดเราเหมือนกัน เราก็ระเบิดเบี้ยเข้าไปเลยเขาสวนเข้ามา โอ้เขาสวนเข้ามาแล้วก็มีตำแหน่งกินสองนะครับนะ เขาต้องกินอ้าเขาไม่กินด้วย โอ้หน้าบ้านเขาจะแข็งแรงเกินไปไหมโอ้เตรียมผูซ้อนเรือโคเราจะขาด จังหวะนี้ก็ ขยับ ขยับเม็ดแทงม้าไปก่อนดีกว่า แล้วก็ มีจังหวะตีลูกได้ไหม อืมมีจังหวะตีลูกได้นะครับนะแต่ไม่เอา เอาเรือมากดเบี้ยริม กินตัดเข้าไปแล้วเขาใช้โคนกินและใช้ไม้กิน โอ้แบบนี้ก็ นะ ตีเบี้ยขึ้นไปอีกตัวหนึ่งเลยนะครับโอ้โห ม้าเขาซัดเราเขาแล้วนะกวบเข้ามาแล้วก็กินม้าเข้าไป โอ้ เราเบิดหน้าบ้านกันหน้าดูเลยนะครับนะแต่นี้เขายัดมาแล้วกินแล้วครับกวบเข้าไปโอ้ ไม่เป็นไรเรายังไม่เป็นไรนะเขายัดขึ้นมาเขายังกินเราไม่ได้ เขายังกินเราไม่ได้เขากินเราเรามีม้าแบบนี้เราเอา เบี้ยนะกินหงายกวบเข้าไป เอาแล้วเอาเบี้ยกินหงายลุกเข้าไป อ่ะ เมื่อเบี้ยหงายลุกเข้าไปขุนอยู่ยังไงหงาย เบี้ยกินเรือเข้าไป อ่ะ เรือมาแต้มนี้โอ้โหจังหวะเข้าล็อกนะครับอ่ะไม่ละเอาไม่เอาไม่เอาแล้วตี มาตีลุกเข้าไป สวยงาม โอ้แล้วก็เอาเรือกินคนลุกเข้าไป โอ้แต้มนี้นะครับโอ้โห เอาเรือเอ้ยเอาเรืออืมเห็นแล้วครับตาจนนะครับเอามาตี ลุกเข้าไป จนโคตรสวยงาม มาครับมาต่อกันอีกนะครับนะ จับคู่ปลาเจอกับคุณอะไรนะ เล่นเล่นไปนะครับนะ หมากรุก ก็ผมก็เล่นมาหลายรูปหลายแบบนะครับนะหมากรุก ถ้าเราไม่ถนัดนะครับ ผมว่ามันก็จะเดินได้ยากนะครับเราจะไม่รู้ตำแหน่งครับแต่ถ้าเรา เดินรูปเดียวนะทรงเดียว เราจะรู้ว่าเราจะรับกับแต้มนี้ยังไงอะไรแบบแบบไหนได้ดีกว่านะครับนะถ้าเราเล่นมั่วๆนี่ใช้ความคิด ผมว่าก็ ต้องระดับโคตรเสียแล้วครับนะแต่นี้ก็ เอาโคนขึ้นไปนะครับ แล้วก็เขาขึ้นขุนมาก็เรือมากดเขาหลบก็กดอีกนะหนีไปไหน หนีแบบนี้ไม่พ้นก็ยัดเบี้ยเข้าไป กินไหม เอ้าไม่กินเอาไม่กินแทงแบบนี้ก็แทงสูงเข้าไว้นะครับนะ คู่ต่อสู้เขาจะ พื้นที่เขาจะมี อ่าเขาเรียกอะไร มีเวลมี ตัวเดินให้น้อยนะ ตั้งแต่นี้เขากินตัดเข้ามาแล้วก็ อืมจะเอาเบี้ยหรือจะเอาม้ากินดีเอาเบี้ยกินเข้าไปแล้วกันนะกินกวบเข้าไป แล้วก็ยัดเบี้ยขึ้นไปโจมตีตรงนี้คุณก็อยู่ตรงนี้เอาขึ้นมาให้กินแล้วก็กินนะครับกวบเข้าไปอีกแล้ว โอ้โห ค่อยๆนะฮะค่อยๆเดินนะครับคุณเล่นๆไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับผมไม่รีบ แต่นี้ยัดโคนขึ้นไปแล้วก็ อืมจะ โจมตีเขายังไงเขาเอาโคนขึ้นมาด้วย แต่นี้เราจะใช้ เบี้ยกินใช้เรือออกข้างเอาเบี้ยกินไปก่อนฮะกินควบเข้าไปก่อน แล้วก็ เอาโคนยัดเสริมเข้าไปโอ้โหใจถึงซะด้วยเออไม่กินนะไม่กินยัดเบี้ยเข้าไปเฮ้ยแต้มอย่างนี้ก็มีด้วยแต้มอย่างนี้ก็มีด้วยเอาแล้วกูสู้เอาเขากินมาแบบนี้เอาอะไรกินดีอะเออยัดโคนแต้มนี้ก็สวยนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะ เอาอะไรกินดีเอาม้า มาม้ากินก็สวยนะม้ากินควบเข้าไปขุนอยู่ไม่ได้โอ้ยขุนอยู่ลำบากนะครับอ่ะแบบนี้ก็เอาม้ากินลุกเข้าไปโอ้โห อ้าวเดินมาเข้าแต้มก็เอาเรือลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับนะแล้วก็นะฮะ ช่างยันคิดถึงเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นะที่ เข้ามาติดตามที่เข้ามาชมนะครับไม่ลืมกันนะครับ มีเวลานะครับทำให้ ทุกๆวันนะครับถ้าไม่ว่างก็ต้องขออภัยวันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย